หลายคนอยากให้การลงมือทำของเขาได้ผลในทันที และได้ผลลัพธ์ให้เร็วที่สุด นี่เป็นการคิดในระยะสั้น ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรค่ะ แต่มันก็เป็นวิธีคิดที่หลากหลาย เพื่อที่จะปรับให้เข้ากับสถานการณ์ที่แตกต่าง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปสู่จุดสูงสุดของชีวิต คุณก็ได้รับคำสอนให้คิดว่า การกระทำของคุณจะส่งผลยังไงกับคุณในอีกสิบปี หรือยี่สิบปีข้างหน้า การกระทำของคุณจะมีผลยังไงที่จะทำให้คุณได้ใช้ชีวิตไปตลอดชีวิต สำหรับหลายคนมันสมเหตุสมผลว่า หากเราทำสิ่งที่สามารถอยู่กับเราได้ตลอดชีวิต ทำได้ในทุกวันและทำได้อย่างมีความสุข แทนที่เราจะทำอะไรให้อยู่แค่แป๊บเดียว ฉาบฉวยหรือเพียงไม่กี่ปี เพราะฉะนั้นเขาถึงได้พูดว่า หากเราสามารถที่จะสร้างความสำเร็จของตัวเราเองในระยะเวลาอันสั้น แล้วสามารถที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในระยะยาว เราควรที่จะเลือกทำสิ่งนั้น ไม่ใช่ว่าทำอะไรที่ฉาบฉวยผ่านไปวันๆ แล้วคุณก็เปลี่ยนเรื่องที่จะทำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ และเรื่อยๆ แบบนี้ไม่มีจุดหมายปลายทางและไม่มีความสำเร็จ และที่สำคัญ คุณไม่สามารถที่จะสำเร็จได้แบบอิสรภาพนั่นเองค่ะ ดังนั้นจงทำงานหนักอย่างเงียบๆ แล้วปล่อยให้ความสำเร็จเป็นสิ่งที่จะพูดแทนคุณจะดีกว่า บางทีคุณอาจจะเห็นคนนั้นคนนี้ประสบความสำเร็จ แล้วทำไมล่ะ ทำไมเราถึงไม่สำเร็จเหมือนเขาบ้าง คุณเคยคิดแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วคุณเองก็เคยโทษตัวเอง ว่าคุณไม่ดีพอ คุณไม่เก่งพอ คุณไม่ฉลาด หรือคุณไม่มีต้นทุนเท่าเขา ความจริงแล้ว คุณอาจจะดีกว่าเขาตั้งเยอะ แต่ทำไมคุณถึงไม่ฝึกที่จะชื่นชมตัวเองบ้าง แทนที่คุณจะคิดท้อใจ คุณกลับจะต้องคิดว่า คุณเองก็กำลังที่จะสร้างความสำเร็จของคุณอยู่ เพียงแต่ว่าความสำเร็จของคุณมันยั่งยืนและมันเป็นระยะยาว คุณเลยต้องใช้เวลาในการทุ่มเทกับสิ่งนั้นมากกว่าคนอื่นนั่นเองค่ะ ทีนี้หากคุณก็ยังล้มเหลวอยู่ อาจจะมีสาเหตุมาจากห้าข้อต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง สิ่งของบางสิ่งนำความพอใจมาสู่คุณเพียงชั่วขณะ แต่มันเติมเต็มชีวิตของคุณไม่ได้ไปตลอด ข้อที่สอง คนอื่นอาจจะลงแรงมากกว่าคุณ แต่เป็นเพราะคุณไม่ได้เห็นตอนที่เขาทำเท่านั้นเอง ข้อที่สาม ไม่มีใครได้ในสิ่งที่ต้องการ ทุกคนล้วนได้ในสิ่งที่ทุกคนคู่ควรทั้งนั้น ข้อสี่ จงเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้บ้าง อย่าเอาแต่คิดว่าจะเป็นผู้ได้อยู่ฝ่ายเดียว ทางเดินของคุณจะยิ่งมากกว่า ยิ่งกว้างขึ้น ยิ่งดีขึ้น ยิ่งเสริมบุญบารมีและวาสนาของคุณมากขึ้น ถ้าคุณเลือกที่จะเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ ข้อที่ห้า หากคุณไม่แก่งแย่งรอบกายคุณจะมากไปด้วยมิตรสหายและเพื่อนฝูง กัลยาณมิตรที่พร้อมจะสนับสนุนคุณ หากคุณมีกำลังที่จะช่วยคนอื่นที่ลำบากกว่า เขาเรียกว่าคุณกำลังสร้างบารมีอยู่นั่นเองค่ะ หากคุณหาเงินมาด้วยความยากลำบาก เวลาใช้จ่าย คิดสักนิดก็จะดีนะคะ คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาซื้อของแพงๆ หลังจากที่เขามีเงินมากพอที่จะซื้อแล้ว คนที่ล้มเหลว ซื้อแต่ของแพง ทั้งๆที่บางที เงินนั้นอาจจะกู้ยืมมาก็เป็นได้ คนที่ประสบความสำเร็จ สร้างแต่กิจการที่ตรงไปไหนก็มีแต่สาขา มีแต่ร้านของตัวเอง หันไปทางไหนก็มีแต่รายได้ ธุรกิจของเขาสร้างรายได้ให้แม้กระทั่งตอนหลับ เขาเรียกว่า passive income ในขณะที่คนที่ล้มเหลว สร้างแต่หนี้สิน หันไปทางไหนก็มีแต่เจ้าหนี้ รายได้เท่าเดิม แต่รายจ่ายมากขึ้นกว่าเดิมในทุกวัน ถ้าอายุของคุณมากขึ้น อาจจะสัก สี่สิบห้าสิบ ปี คุณอยากทำงานงกงกงกให้คนอื่นชี้นิ้วสั่งคุณแบบนี้ไปตลอดชีวิตเหรอคะ วิถีชีวิตของแต่ละคนมันไม่มีถูกมันไม่มีผิด แต่ถ้าวันข้างหน้าคุณหันมองย้อนกลับมา คุณอาจจะรู้สึกเสียดายวันเวลาที่ผ่านไปในแต่ละวันก็ได้ คนที่เขาล้มเหลว คือคนที่มีเงินปุ๊บ ซื้อข้าวของที่ตัวเองอยากได้ปั๊บ โดยลืมคิดว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่จำเป็น หรือเป็นเพียงแค่สิ่งที่เขาต้องการ อยากจะให้มีเหมือนกับคนอื่นที่เขามีกันเท่านั้นเอง ถ้าคุณไม่เชื่อนะคะ ลองสังเกตดูตัวเองก็ได้ สมมุติว่าคุณได้เงินโบนัส หรือคุณอาจจะถูกหวยอ่ะ ถ้าคุณเป็นคนเล่นหวย คุณก็จะใช้เงินนั้นในการเลี้ยงเพื่อน ไปกินไปเที่ยว ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ แล้วไงต่ออะคะ พอคุณได้สิ่งเหล่านั้นมา เงินคุณหมดไป คุณก็ต้องรอโบนัสปีหน้า หรือไม่ก็ลุ้นหวยเพื่อที่จะให้ถูกในงวดต่อไป ชีวิตก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้ กี่ปีแล้วคะที่เป็นแบบนี้มา กี่ปีแล้ว คุณควรที่จะตื่นไปให้คนอื่นชี้นิ้วใช้งานคุณแบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอคะ อันนี้ไม่ได้กำลังว่าใคร ครูเก๋แค่กำลังเปรียบเทียบให้ฟังว่า คนที่เขาอยากประสบความสำเร็จและอยากมีชีวิตเป็นตัวของเขาเองจริงๆ เขาจะหาทางในการพัฒนาความรู้ของตัวเอง เขาจะเป็นคนหนึ่งที่จะทำให้ตัวของเขาเองดีขึ้นในทุกๆวัน และเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีความรู้มากพอ เขาจะสามารถสร้างความสำเร็จ สร้างรายได้ สร้างธุรกิจ หรือสร้างเงินในแบบที่เขาคู่ควร เขาจะไม่ยอมเป็นลูกน้องของใครไปตลอดชีวิตค่ะ คุณเองก็เช่นเดียวกัน ครูเก๋ดีใจนะคะที่คุณเข้ามาฟังช่องพอดแคสต์ของครูเก๋สเตชันนั่นแปลว่าคุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นนักพัฒนาตนเองเหมือนกัน เพราะคุณรู้ว่าครูเก๋เองก็จะเอาความรู้ที่ได้จากหนังสือที่ได้จากการฟังพอดแคสต์หรือว่าได้จากเรื่องราวที่เป็นมุมมองดีๆ และก็จะมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนฟัง เพราะครูเก๋เองก็อยากจะให้คุณพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกัน คุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ แต่ว่าตอนนี้คุณเองจะต้องเริ่มสร้างตัวอย่างเงียบๆ มีอะไรที่คุณรัก มีอะไรที่คุณชอบ คุณต้องเลือกแล้วก็วางแผนที่จะทำสิ่งนั้นได้แล้วนะคะ อย่าลืมว่าประโยคนึงที่ครูเก๋บอกว่า คุณต้องทำงานอย่างหนักเงียบๆ แล้วค่อยปล่อยให้ความสำเร็จของคุณ มันส่งเสียงในภายหลังค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบและติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชัน วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ